สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา เรามาบอกประกาศอะไรกันนิดหน่อย เกี่ยวกับ คลิปที่บอกว่าจะปิดช่องนะครับ ก็ ถ้าใครดูไม่จบก็ อธิบายให้ใหม่นะครับ ก็ผมไม่ได้ปิดช่องจริงๆนะ แค่ ทำตามฮาร์ล็อกเกอร์เพื่อให้ แก้คลายเครียดในช่องผมเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปใช่ปะล่ะ ก็เลยลงไว้ จะได้ดูมันบ่อยๆ ก็ ก็อย่างที่เห็นก็ปิดตรงปิดผมปิดตรงนี้ไปใช่ไหม อีตอนปิดคลิปอะ ผมก็ได้ทำการ ถอดมาออกแล้ว แล้วก็ มีเรื่องจะบอก ก็คือซับผมลดไปเยอะมาก ยี่สิบซับอะไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติการโลกเสมอไหร่ ก็ผมไม่รู้ว่าลบเขาออก unsub อันทำไม ก็ลงคลิปมาก็น่าจะดูคลิปไม่จบจริงไหม ก็ ตอนแรกผมมี สี่ร้อยห้าสิบสาม ซับ เปิดมาดูอีกวันหนึ่งมี สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซับ มันหายไป ยี่สิบเอ็ด มั้ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ซับ หายไป ยี่สิบสอง ซับ ก็วันนี้ผมก็จะมา บอกอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ อืม ก็อะไรอ่ะ ก็จะมาบอกว่า เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปเกมนะโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ค่อยดี ก็กำลังจะหาโหลดโปรแกรมมาก่อนเพราะว่าผม คืน รีเซ็ตข้อมูลใหม่หมดเลยเพราะว่าเครื่องมันช้ามาก นะครับ ก็ จำเป็นต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะว่ายังหาโปรแกรมทั้งหมดไม่ได้ในเวลาทีเดียวนะ แล้วตอนนี้ก็เล่นอยู่กับติดเกมนั่นคือ Cookie Run เพราะมันอัปเดตซีซั่นแปดแล้ว ก็จะมาบอกว่า ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้มาติดตาม ผมใหม่นะ มาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะ ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ถ้าว่างก็จะอัดคลิป เล่นถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่กันไปนานๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ